อัปเดตกันหน่อยฮะของเก่าเขาทิ้งเราเอามาปลูกต้นไม้ ดูสิว่า มันสวยงามจริงหรือเปล่ามันทำได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาอัปเดตการปลูกต้นไม้ของน้าเล็กที่นำเอาของเก่าเขาทิ้ง นะ แต่เราเก็บ ของเก่าอันนี้น่าจะเป็น ที่รีดผ้านะ แบบพ่นนะประมาณนั้นนะ น้าเล็กคิดนะไม่เคยใช้หรอก แต่ว่าใครรู้ก็บอกหน่อยว่าใช่หรือเปล่า นะ เนี่ยเอามาปลูกต้นไม้ดูว่ามันเข้ากันหรือเปล่าแล้วต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้ไหม นะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะของเก่าเขาทิ้งแต่เราเก็บ นะนั่นเลยก็ เอามาปลูกต้นไม้กัน นี่ฮะ น่าจะเป็น เครื่องรีดเสื้อผ้านะ เก่าๆที่เขาทิ้ง มันก็จะมี ก้านสลับเนี่ย น่าจะเป็นวางที่วางของเขานะวางเครื่องรีด เราก็เอามาใช้ประโยชน์นะเป็นที่เกาะของ ต้นไม้ซะเลยนะ ต้นไม้ที่ปลูกก็เป็น พลูบราซิลนะ ใบสวยงามฮะนี่ชอบฮะใบด่างสวยนะ เนี่ย ในแต่ละใบก็จะมีความด่างที่แบบแตกต่างกันออกไปนะ ไอ้ที่เกิดใหม่ๆก็เนี่ยฮะสวยงามแบบนี้ นี่แหละฮะ เราจะใช้ประโยชน์จนกว่าที่เขาจะ หมดสภาพจริงๆนะอาจจะใช้ได้หลายปีได้เป็น10 ปี20 ปีด้วยซ้ำ ถ้าเรารู้จักใช้ นะ เพราะถ้าเราเอาไป เป็นขยะเนี่ย มันก็การย่อยสลายก็ยากเอาไปเผาก็เกิด มลพิษนะ ยกเว้นว่าเอาไป หลอมใหม่นะ นี่แหละ การจัดการกับขยะของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยนะไม่จำเป็นต้องเยอะ ทุกบ้าน ถ้าเรารู้จักใช้รู้จักทำแบบนี้ เราก็จะไม่มีขยะออกจากบ้านเลยนะ เราก็จะมีไม้ประดับสวยๆพร้อมกับที่ปลูกไม้นะ ของเราโดย เป็นวัสดุที่เราทิ้ง นี่แหละนะ ช่วยกันลดภาวะโลกร้อนกัน เห็นไหมสวยงามไหมนี่ เนี่ยสวยงามจริง เนี่ย ความสุขของเรานะ ก็เป็นไอเดียเก๋ๆเผื่อว่า ใครที่มี วัสดุเหลือใช้ต่างๆก็สามารถที่จะ เอาไป ประยุกต์ปรับใช้นะ ในรูปแบบต่างๆของแต่ละคนนะตามแต่ไอเดียของใครจะทำยังไงนะ สำหรับน้าเล็กก็ จะเกี่ยวข้องกับต้นไม้ซะส่วนใหญ่ นี่แหละ สวยๆแบบนี้ก็เก็บมาฝากกัน นะอัปเดตว่ามันใช้ได้จริงๆมันปลูกแล้วมันสวยมันงามจริงๆนะ ใครจะมองยังไงก็ช่างแต่เรามองว่าสวย